ไม่หลงไอหัวโตชื่อบื้อแก่ๆ
ไม่งั้นจะจนนะ
เว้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 
พ่อไหนอ่ะ
หัวโต วาลีเป็นหัวโตนำหน้านะ
พี่เป็นกองยาวตามหลัง
พวกเราเป็นกองไอเธอร์กับพี่พีเป็นกองยาวตามหลัง
หน
อีกเริ่มผสมสี
ูไปไม่ได้
นี่ไอเธอไอเธออยู่ตรงกลาง นอนแบบนี้ลูกนอนแล้วก็จับเชือกสาวขึ้นไป ไม่ใช่ ไม่ได้
อยากแบบนี้
เดินขึ้นไปลูกเดินขึ้นไปลูก
อยากแบบนี้
จับ หนูให้พี่พีพี่ก่อน พี่พีไปก่อนแล้วเธอตามหลังนะ อ่ะเธออ่ะเธอสู้
เอ้ยขึ้นไม่ไหว
เออเอาไปเชือกไป เอาไปแล้วเจ้ายาตามมา
ไอ้ก็ได้ยิน ไอ้ก็ได้ยิน
นี่นะ
จ้า โอ้
ไปสะพานออกไป
ที่ว่าอะไรอยู่ล่ะ มันจะกระโดดนะ
ใช่ ฮะ
เลย นี่มันจะขึ้น
โอ้ยมันลื่นมันลื่น
ดึง
เอา
ดึงพี่ดึงเลยเอาฟอกดึง
เย้ได้แล้วโอ๊ยไปเชือกเอาส่วนพี่ ส่วนพี่จะกระโดดไปนะ แบทตูกระป๋อง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้ำไหลหมดแล้ว เฮ้ย เอา ไหนพ่อจะมาเนี่ยเมื่อไหร่ตาตู่จะมาเนี่ย
เอา
เมื่อไหร่ตาตะจะมาเนี่ย
เทตรงนี้เทตรงนี้เลย
ไม่
ลงไปเลยลงก็ลงแล้วนะ
ไม่ ไม่ เบี่ยงแหครับ
เหวี่ยงแห
ไปดิลงน้ำดิไปลงน้ำไปลงน้ำเลย
หนึ่ง สอง
แต่ถ้าไปลงน้ำไปตรงนี้มัน โคลนแล้วนะ
เออ มันเล่นได้นะชาปล่อยมัน
พี่พี่เราอยากรู้ว่า โอ้ย พี่จะเล่นถอนต้นข้าว ถอนต้นหญ้าแล้วก็เฟี้ยง ลงน้ำ
พี่ถอดเสื้อ
น้องชาเดินไปดูพ่อก่อนนะมายัง
ยังไม่มาในป่าเนี่ย
อืม
พอเพื่อเราหน่อย
พอแล้วพอแล้วไม่ต้องกดน้ำแล้วหนักเกิน เดี๋ยวปวดหลัง
พี่พี่
มีที่ไหนเขาทำกันเนี่ย พาจักรยานไปเล่นน้ำ
เอาขึ้นเลยขึ้นเลยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว เลยเลยเอา เอาเอาลากเลยเหรอฮะ
ก็ไม่
ขึ้นไปดิ
เห็นแล้วกัน
ก็ขึ้นไปดิ
โฟวิวอะไร
นี่ก็พาจักรยานไปเล่นน้ำมาเหมือนกันเหรอ
ใช่
แกออฟรถกันครับ
ยังออกรถไปทะเลกันค่ะ
วันนี้วันนี้พี่พีกับบน
ทำก่อนเลยพี่ พี่ทำอะไร
ไอเดินหนึ่ง
พี่เดินพี่เดินมาแล้วรับเลย